ประมาณ10หลา15หลาความกว้างของกรีน แล้วเดี๋ยวต้องเล่นข้ามน้ำ แบบนี้ ลองดูฮะว่าจะยังไง
โอ้โหอุตส่าห์ระเบิดหญ้าขึ้นไปแล้ว
ต่อเลยไม่หยุดนะต่อเลย
ได้ทะลุกรีนครับ
ต่อเลยไปนู่นเลย
สักครู่นะครับ นี่น้ำครับน้ำ และก็น้ำ เมื่อกี้ลูกฟลอปมาเอาไม่อยู่ครับกรีนมีแค่นี้ครับ คนต่อไปนะครับ ฟลอปมาสวยครับอันนี้สวยครับ โอ้โห
รอดตายครับรอดตาย